นะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันครับ นี่ครับน้องมาครับน้องมา น้องชื่ออะไรเนาะ น้องชื่ออะไรเนาะเมียวเมียวเอาปล่อยปล่อยตุ๊กปล่อยนะครับ แบบเบาๆผมไปเล่นกับน้องเบาๆอย่าเสียงดัง
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
โอ้โห
โอ
นี่กระโดด
้ โอ้ตายแล้ว
คิดว่าตัวเล็กเหรอเนี่ยเหมียว
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ พาเพลินดูไว้
เออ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 เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เล่นกับพี่ด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
โอ้โอ้โอ้
อยากเล่น
อยากโดนจะโดนเหมียว
อยากเล่นเอาปล่อย
เหมียวเหมียวมันตกใจ
งับไหม เหมียวมันขู่อ่ะกลัวมันกัดกัดไหม
กูกูเหมียว
ไม่กัดครับไม่กัด
เหมียวกูเมื่อกี้
ไม่เหมียวมันตกใจมันไม่เคยเห็นไง
ไปเจอกันแล้ว
เล่นอย่างเงี้ยเล่นครับ เมียวเมียวเมียว เมียว
เสียวเสียว
เมียว
ตกใจดี
เมียว
เดี๋ยวแยกเขี้ยวไง
อย่า
เหมียวแยกเคียวเหมียวแยกเคียว
เออเมื่อกี้ตกใจไง
หรือ หรือเหมียวจำได้ว่าเป็นน้องแพนด้า เขาเคยมีคดีกันอยู่
เคยจับหัวเคยจับหัวเมียว
ใช่เขาเคยเจาะหัวกันอยู่อันนี้เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ดมแล้วเมื่อกี้มันยังไม่ได้ดมตกใจ
อะดมดมน้องดมน้อง
เป็นสาวสวยอ่ะ ป๋าเป็นสาวแล้วสวย
สวยมาก
เออเขาสวยอ่ะ เออหน้าเขาสวยหน้าเขาสวย
ทำไมมันโตไวอย่างนี้ฮะเพลิน
นะเพลิน
เมื่อกี้เหมียวตกใจยังไม่ได้ดม
เออไปลูกไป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 เล่นกับพี่เขา
โอ้โหโอ้ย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 
อ้วนขึ้นด้วยเออ
เฮ้ย
อ้วนขึ้นด้วยป๋า
โอ้ยโอ้ยมันอยู่เป็นเว้ยเฮ้ยมันเลือกถูกคนด้วยเว้ยเฮ้ย
เล่นทุกคนนี
เมียวเมียวเล่นดีๆเล่นเล่นด้วยครับเล่นไม่กัดครับไม่กัดไม่กัด
่เนี่ย
เออเออเล่นด้วยมัน
เขาไม่งับหรอกค่ะ
ไอ้ไง เล่นละชวนละ
ชวนเล่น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 
คิดถึงคิดถึงนะคิดถึงนะ ไม่เอาน้องน้องยอม
เก่งเนอะตัวเล็กไม่กลัวเลยอ่ะ
นะคะไม่คิดถึงนะโอ้คิดถึงคิดถึงคิดถึงนะ
โอ้
นี่ป๋าคนนี้ไม่ลงแพ้
เฮ้ยไปไหนไปกลับมากลับมา
ไปไหนไปไหน
กลับมาพี่เรียกกลับมาเอ้ยดีเว้ย
โอ้พี่เรียกเว้ยพี่เรียกกลับ
เฮ้ยมันฉลาดเว้ย
เออมันเรียกน้อง
มาเว้ย พี่เรียกน้องกลับมาเว้ยพี่เรียกกลับมาเรียกกลับมา
เก่งเก่งเก่ง ป๋าเอาไปสักคืนไหม
อะไรครับ
เอาไปสักคืนเอาไปวันละเลยสักคืนไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครบวัคซีนเอาไปนอนได้เลย
น้องเล่นน้องเล่นกับน้องลูกเล่นกับน้องลูก
เอาไปสักคืนไหม
นี่นี่ส่วนคนนี้เขามีห้องห้องพักเขาห้องพักริมทะเลเขามีลดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ถูกกว่าคนอื่น
เดี๋ยวไว้หนูไว้หนูไป
ใช่ถ้าไป
ให้เขาสักหน่อยหน่อย
ถ้าไปในนามป้าถ้าไปในนามป้าป้าอยาก
เออมี
ถ้าราคาใหม่
เจ็บเจ็บที่มันตาเขียวเนี่ย
เสาร์อาทิตย์
เออมันชอบเหมียวเว้ยเฮ้ย
ที่ชอบเมียวอ่ะเขาชอบเมียว
มันคงดีดเหมือนกัน
เออลักษณะ
เออ โอ้มา ไม่กลัวเสียงนะชวนเล่นนะเนี่ยไม่กลัวเสียง ไม่เอาไม่เสียงดัง
เดี๋ยวไม่เอาลูก
รำคาญเสียงดังเว้ย เสียงตะป้าเนี่ยมันดังจังเว้ยเฮ้ย
ดูดิน่ารักอ่ะ
หาคนช่วย
ไปช่วย
หาคนช่วย
หมดแรงแล้วเหรอ
หาคน
ไม่มีดีดแล้วเหรอ
ไม่หนีหนีมาหาคนช่วยเนี่ยนเหมียวเหมียวมาเล่นกับน้อง
หนูบอกว่า หนูบอกบอกว่าถ้าสมมุติว่าต้องเกิดมาเป็น
เหมียวมาชวนน้องเล่นเร็ว
เดี๋ยวเล่นกับน้องเร็วเล่นกับน้องเร็วมาเร็วมา
ให้หนู
อ๋อประตูจับไว้ประตูปล่อยได้เลยครับ
ท้องแม่ฝ้ายนะอย่างเงี้ยให้ไปท้องแม่ฝ้ายนะบอกว่าอย่างเงี้ย
ข้ามมาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หาน้องเร็ว
สอนน้องคาบเชือกดิสอนน้องคาบเชือกดิ
หาน้องเร็ว หาน้อง
เฮ้ยสอนน้องคาบเชือกดิเร็ว ไม่เป็นไรเข้าได้ครับแต่ไม่ได้เข้าเข้าเข้าห้องน้อง มามา
ไปไหนไปไหน
สอนน้องคาบเชือกดิ
กลับเพลินกลับเพลินกลับบ้านเหรอ
เออตัวฉี่เปล่า
ปวดฉี่ป่ะครับเนี่ยปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่พาไปฉี่กันไหม
โอ้
พาไปฉี่กันไป อ่ะไปฉี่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 
ไม่ฉี่แล้ว
เอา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 
เอาแล้วเหรอคะ
ไม่ฉี่ไม่ฉี่ไม่ฉี่
ไม่ฉี่ไม่ฉี่ ผู้ชายดูก็มองหน้าไหล
มันไหลเมื่อกี้มันกระโดดมันจะหาเนี่ย
อันนี้กี่เดือนนะคะ ยังไม่เต็มสองไอ้สองเดือนจะสามเดือนค่ะสองเดือนกว่า
อยากได้ตัวเท่านี้
น่ารักค่ะ ของใครคะเนี่ย
พี่ควีดไปดูน้องไหม
อันนี้
เอาไหมเอาน้องกลับบ้านไหมเอาไหม
เออเสร็จ
เอาป่ะเอาน้องกลับบ้านไหมเอาไหม เอาป่ะ เอาป่ะน้องเนี่ยกลับบ้านแล้วไหม
อะไรนะลูกคิดถึงป้าป่ะ
อาจจะแป๊บเดียวตัวเท่านี้เลย
แป๊บเดียวโตไวมาก
ข้างนอกที่บ้านข้างนอกนะตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้ค่ะตรงตรงหญ้า
อ๋อเดี๋ยวค่อยดู
เอาไปไปไปฉี่ไปฉี่ตามไปตามไปอ่ะ
วันนี้มาก็คือพาหาหมอใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ ใช่ครับตามไปตามไปฉี่ตามไปฉี่
ไปฉี่ไปไปไปฉี่
เอาไปไปเมียไปเมียไป
ไปเนี่ยไป
ไปดิไปดิพี่จะจูง
ป๋าฝากของเลยนะ
งั้นเดี๋ยวเขา
เอาผมไปด้วยครับ
เอาไปด้วยเหรอ
ฝากพี่ฝากพี่ปูไว้ไป
ฝากน้องปูไว้ที่หนู
เอาไปไปจะคาบเองจะคาบเอง
อ้าวข้ามเองไป
อ่ะคาบเองคาบเอง
ข้ามเองไปเลย
นี่ถ้าถ้าพาเพลินดีดจนโตขนาดนี้คงไม่ไหวนะเนี่ย
เอาข้ามเอง โอ้โหเสร็จแน่ๆเลยถ้าโตขนาดนี้แล้วเด็กมาลูกมา
เออ
ไปเมียไป
อ่ะเข้าไปเข้าไปเข้าไป
อ่ะคาบเองคาบเองเอาไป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 
เหมียววิ่ง สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยปัดตังปุย
ไปทางนี้ทางนี้
เราลืมนึกนะป๋า
ไป
ไอ้เจ็บจับเลยแป๊บนึงจับเลยจับไปไป
หกกับแปดมีสามกับเก้า
จับไปจับไปจับ
มาลูกมาไปอาบน้ำมาเนี่ย
เอาไป
เออตามไปลูก
ไปไปไป
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ
เมียว เมียวไปทางนู้น
เมียมาทางนี้ลูก
ไปทางนี้ไปไม่ต้องแวะ ไปลุกไปเลยไปเลยไปเลยไปไป ไม่ต้องรอป๋าเดินไปเลย
เอาเชือกมา
เมียวนำน้องดีๆดิ
เอาเชือกมาขีดเส้นเหรอหลุดเหรอคะ
เอาไปไปฉี่ไปฉี่ไปฉี่
หลุดเหรอคะ
เอาพาน้องไปฉี่ที่ไหน
ตรงไหนเอาบอก
ไปไหนพาผิดพาไปเมียพาไป
เมียไปลูก
มันนำไปริ้วเลย
เฮ้ยพาไป
ไปไปฉี่มันไปฉี่เป็นที่ของมันครับ
อ๋อ
อ่าน่ะเข้าไปฉี่แล้วเห็นไหม เห็นไหมเขาจำที่ได้อ่ะเรียบร้อย
ต้องเอาสายร้อย
ใช่
เอาไปดมไปดมไปดมพี่
เดี๋ยวกันนะ
เอาขวิดไป
เดี๋ยวนะ
เอาฝั่งนู้นร้อย
ขวิดไปขวิดไป
อันนี้อันนี้ร้อย
ขวิดมานี่มาขวิด ฉี่ทางนี้มาเร็ว ทางนี้ลูกเข้ามา
โอเค
เออต้องอย่างเงี้ยไม่หลุด
ฉี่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 
มา ต้องระวังมันรัดคอ อ่ะไปมาไปอยู่ไหน
เอามา ตรงนี้ตรงนี้เข้ามาเลย
มานี่มานี่มานี่อ่ะเพลินเก่งมาก
เปียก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 
มานี่มานี่มานี่ไม่เคยไม่เคยโดนหญ้า
เอามาเลยมาเลยมาฉี่เลยมาดมดมดมตรงนี้
มาเคยโดนมานี่มานี่มา เคยเจอแต่ปูน
ไม่เคยโดนหญ้าไอ้คนนั้นไม่มีหญ้าไม่ฉี่
อ่ะมาฉี่เปล่า
อาฉี่เปล่า อาฉี่โชว์ดิฉี่โชว์
ปูงาค่ะ
ป้าอ้วนป้าอ้วนนี่มันลีลาเยอะ
ป๋าอย่าว่าเดี๋ยวคิ้วไม่ออก
เอาวนไปป้าอ้วน
ดูดูมันดูมันดูมัน
ป้าอ้วนวนไปวนไป
ของป้านี่เขาเยอะ
วน เยอะจริงๆดูมันดูมัน
นั่นแหละเขาจะหมุนไปเรื่อยๆแหละ
พื้นเปียกไงป๋าไม่ชอบ
พี่ขวิดฉี่เร็วๆลูก ไม่ชอบพื้นเปียก
อ่ะฉี่โชว์ดิฉี่โชว์
ไม่ได้ด้วยนะ
โชว์เลยโชว์เลย
ไม่โชว์เหมือนกันไม่ฉี่
นู่นนู่นนู่นครับเตะเป็นหนึ่งตัว
ฉี่แล้วเอออ่ะ
ฉี่ครับฉี่
มา อาพลไม่เลียน้ำไม่เลียน้ำ
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
ไม่เคยเจอ